เราซื้อไปซื้อมาในที่สุดเราก็ต้องมาจบที่นี่ ก็มาเจอไอ้ตัวที่นอนกดทับ มันตอบโจทย์ปัญหาผมมันเหมาะสำหรับผู้ป่วย ถ้าเกิดเราจะไปใช้ฟูกทั่วๆไปมันก็มีนะ แต่ว่าการกดทับการออกแบบเนี่ยตัวนี้น่าจะ support ได้ดีกว่า เราให้ผู้ป่วยที่แบบแผลกดทับมันก็ตรงจุดนี้มันก็ตอบโจทย์ละ แล้วมันมีเรื่องของ protect เรื่องของแบคทีเรียซึ่งมันแบบ มันถูกทางมากกว่า ก็เลยตัดสินใจซื้อ ทีเนี้ยผมก็เลยลองว่ามีอะไรที่มันดีกว่าไหมเตียงมันตอบโจทย์มากกว่าเตียงที่ใช้อยู่ปัจจุบัน นวัตกรรมมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะ firm นอนแล้วมันก็ไม่หนวกหู เวลาจับราวทุกอย่างเนี่ยมันดูแล้วมันแข็งแรง ก็เรื่องของคุณภาพแล้วก็ เรื่องของความน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดแบรนด์ที่มีอายุสัก 20-30 ปีแล้วเนี่ยมันก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่า ผมก็มั่นใจตรงนั้น